วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวฟิลเลอร์ตัวใหม่ล่าสุดของโลกนะครับ ชื่อว่า DEFINISSE นะครับของอิตาลีซึ่งใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเทคโนโลยี XTR นะครับในการผลิตมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน มีทั้งรุ่นเนื้อเจลแบบนิ่มพิเศษนะครับ แล้วก็เนื้อเจลความหนาแน่นปานกลาง แล้วก็มีเนื้อเจลความหนาแน่นสูงนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปปรับใช้ในการปรับรูปหน้าได้ทุกบริเวณเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านของการเติมเต็ม หรือจะเป็นมิติของการยกกระชับนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ทางหมอและทีมแพทย์ของ Dr.Fills Clinic มีความมุ่งมั่นที่จะนำผลิตภัณฑ์และก็นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อมาไว้ให้บริการกับคนไข้ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาที่หลากหลาย แล้วก็ตรงจุดมากที่สุดนะครับ ไม่เพียงแต่ฟิลเลอร์เท่านั้นนะครับ เรายังมีนวัตกรรมเรื่องของเลเซอร์ การฉีดโบท็อกซ์แล้วก็การร้อยไหมอิตาลีที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ รวมไปถึงวิตามินแล้วก็ตัวยาที่ใช้ในการรักษาเฉพาะด้านต่างๆนะครับ ซึ่งตัวยาของเราเนี่ยได้รับการรับรองจากอย.หมดทุกตัวนะครับ เราจะนำผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่คิดว่าดีที่สุดเพื่อนำเข้ามาให้บริการกับคนไข้ และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์ความรู้และเทคนิคใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อให้คนไข้ที่เข้ามารับบริการเกิดความมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ และความเชี่ยวชาญของแพทย์ที่ Dr.Fills Clinic ครับ Natural Feel Natural Face สวยอย่างเป็นธรรมชาติที่ Dr.Fills Clinic ครับ